เจ้าสุขสไปดีพ่อแม่พี่น้องเบริร์ดสุขูสุขคนเด้อมือนี้ภู้ขาเบารี่ซนเผากระตังพี่น้องบอ่อสบายเดพี่น้องเลยมือนี้เลยไปห้มอพี่น้องแต่ในการไปห้มออยู่นี้เราต้องมียังเดไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเลยนี่อันแรกๆก็คือซามาโน่เลยพี่น้องแต่ภู้ขาโบมี วัดประจำโต้พี่น้องูอขามีซามาน,นุก็แมนเอาซามานุมาน่ำพี่น้องเลยเพราะว่าถ้าบุมีซามานุนี่กะเสียข้ายาแพงเลยพี่น้องถ้าเขมามีซามานุนี่กะเสียบ่อลายพี่น้องเลยเสียคือกันแต่ว่าเสียบ่อลายประมาณอยู่สิบพันหรือว่าห้าพันกีบนี่แหละพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เขากะดีร้ายการหักษาก็คือพ้นวานแหละห้าพันกีบหักษาใดทุกโรคพี่น้องเลยอยู่นี่ ส่วนคนมากวดกันหลยพี่น้องเลยทางนี้เดี่ยวนี้เริ่มเป็นวัดเป็นไอกันหลยแล้วเริ่มเป็นไข้เริ่มบอสบายหลายคนแล้วพี่น้องเพราะวันเปลี่ยนระดูการนี่เด้พี่น้องอันนี้ก็เจอเดือนกุมภาพลลวพี่น้องเลยเดือนแห้งความหักไปบู๊พีนพ่น้องขากระเจ็บตาไขายคือสีโบแมนเดือนแห้งความหักพี่น้องเลยคือสิเป,ป็นเดือนแห้งความเจียบควอมไข่นี่แหละนี่พี่น้อง มากวดอยู่นีพี่น้องหรือว่ามาติดตามบรรยาาอยู่นี่ก็ต้องได้ทาคิวเลยพี่น้องเลยต้องได้เข่าตามคิวต้องได้รอทาก่อนเพราะว่าหลายคนเด้ผัดนักงานทานแผดหมอเพิินกับบลายพี่น้องประจำกานอยู่นี่ก็สองสามคนนี่แหละต้องได้อ่านไยซื้อรือว่าต้องจือว่าไพ่มาก่อนไพ่มาลังพี่น้องเลยมาก่อนได้เข่าก่อนมาลังได้เข่านำลังพี่น้อง วนเด็กหน่อยกับทางนี่บ่ดสบายลายพี่น้องเลยผู้ขากับบสบายปันไดคือว่าอาการกับจ็บหัวตัวห้อนพี่น้องเลยกินบ่ไดนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยส่วนเขาทางคางนั่นกับผูมาใหมให่พี่น้องเขามาก,กวดลูกเพิ่นเดี๋ยวให้เบิ่งผู้ขาด้เปีนน้องนี่ หน้าตาบวมบิ่มเมืดเด้อพี่น้องเลยบอสบาย <c oughs> บบมีสี่ันเดพี่น้องลูเพิ่นบอสบายพี่น้องเลยนี่คนทางนี่บ่คอยมีควมหูปันใดพี่น้องเพราะว่าทางนี้เป็นสนบทเด้อพี่น้องเลยนี่เพลินก็มาก,กวดลูเพลินนะพี่น้องผู้ขากับคิวต่อไปอาจจะแมน คิวผู้ขาเด้อพี่น้องเอ้ยคิวต่อไปนี่เมนคิวของผู้ขาแล้วเพราะว่าพวกเพิ่นมาน้ำลังแบบสองผู้เมียเพิ่อนนอนลูกเพิ่นก็เจ็บหนักพี่น้องเอ้ยแห้งเติมไนดะ้เจ็บแต่ผู้ขาจะสละสิทธิ์คิวเนาะพี่น้องให้เพิ่นได้เข้าก่อนผู้ขาก็เป็นผู้ใหญ่แน่ก็เจ็บมอเปิ้ได้ให้เพิ่นได้เข้าก่อนผู้ขาจะเข้าน้ำลังเป็นผู้คนไข้คนสุดท้ายเด้อพี่น้อง รอท่าคิวพี่น้องไออดให้เพื่อนได้เข่าก่อนเพราะว่าเพื่อนกับเป็นเด็กน้อยแนย่บอสบายก็เลยเปลี่ยนคิวให้เพื่อนได้เข้าก่อนผูเขาจะเข้าน้ำลังผูเขากรเจ็บบอ่อปันไดพี่น้องอากาอยู่บ่มวนนี่แหละเนี้ยเสียอย่างีาเเ้เขากับมากวดเช่กันลายคนมีแต่เจ็บมีแต่ไข่พี่น้องเอ้ยทางนี้ ผู้ขาก็บ่าแข็งแห้งในสุขภาพแต่กับบอลอดพี่น้องเลยบอลอดต้องได้ไปหุงมอใช่เบิรงนนู้ผู้นี้อ้ายเพิ่นกับลูกเพิ่นกับเบาสบายส่วนเพิ่นกับไข่คือกันพี่น้องเลยต้องได้รอทารพี่น้องหอด,ดคิวผู้ขาเลยเด้ ขึ้นไปเอาหญ้าเลยอยู่ขาแล้วนี่บุมีไผ่กว่าสิเขาไปัวบได้ไหมน้องทานมอพี่น้องเลยทานมอตีพี่น้องมอตีเออทานมอตีทางอ้ายเพื่อนผู้ขากระดิ่งหูจ้าก,กับเพื่อนแน่ได้หูจักกันหน่อยู้ขากระยื่นสมาโนโุไปหายได้ไหมน้องเดี๋ยวเขาเขาจะโจดบันทึกตามสมานุนี่แหละ ว่าเป็นอะไรเพราะว่าถ้านี้ันโบมีสามโนโุต้องได้เสียงเงินลายไว้น้องถ้าโบมีสามโนโสสวนผู้ขากับได้หูจักอยู่กับทานมชอ่องทานนี่พี่น้อกับโบเมนผู้อื่นผู้ไกลเรกผู้ขากับได้หูจักเพิิอนอยู่เป็นผีเป็นน้องนี่แหละนี่ให้เพื่อนกวดผู้ขากับได้ลอด่อถาเอาญานาเพิินเลยกันได้ โอ้โล่มน้ำเพลินน้อยหนึ่งพี่น้องเลยทามวมถูกสุกนี่แหละเพราะว่าโดนบ่ดด้เห็นกันพี่น้องแติมเงินว่าสิเป็นพีพ่เป็นน้องกันกับบไดดไปหาบ่ได้ไปมาหาสู้กันพี่น้องเลยตั้งแต่โจเพี้ยนมากกันบอดด้ไปเลยเดี๋ยวภู้ขาก็จะจ้อเลือดพี่น้องเลยเผื่อว่าจะเป็นไข้ยุ่งเพราะว่านาวได้พี่น้องผู้ขาอย่านเป็นไข้ยุ่งคือ ไข่มาเรีย่ยไรพี่น้องเอ้ยไข่ยุงไข่ยุงลายันยัน้ยันอันตรายเดี๋ยพี่น้องกันเป็นไข่ยุงเดี๋ยวผู้ข่าใจผลจ้อเลือดเนาะไปวิเคราะห์เลือดว่าเป็นไข่ยุงหรือบ่ผู้ข่าก็บ่มั่นใจปรนเดี๋ยวการโนอนกงวยทาง กายจ่ายตอนไปดอเพลนจ่อเลือดผู้ขาก่อนเพราะว่าอยู่บ้านกับมีเพิ่นว่ะแต่ผู้ขากับโบฮูเด้วยว่ะเติร์กุกะไปน่าตลอดก่อนจ่อเลือดเพราะว่าเป็นทางบ้านก็มีอสบบานเลยเพี่อนเดี๋ยวให้เพิ่นแกก่อนแกละจาะพี่น้องเลยคือสีเจ็บเลยเพื่อนแกผู้ขากขาชีทนพี่น้องเลย เจาะเลือดเจาะเอาเลือดน้อยหนึ่งคนวะผู้ค้าไข่เงินไล่มือเติมนะได้สองสามมื่นโอ้ายไข่ยุงนะใน<ห>ขั้นห,หงเ<า>หง<ห>ื่อตันในบ่เหมือน,นนะอ่ะพี่น้องมามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยเจาะเจาะเลือดได้เพี่น,อน้องเนี่ยเจาะเลือดเพื่อไปวิเคราะห์ อดแคมมาแล้วพี่น้องเอ้ผู้คากับบุกกาเบิงพี่น้องญาติอากเนแคมอ้๊เจ็บอยู่เด้พี่น้องเอ้โอ,อ้ยเน,นาะปาดเลือดออกเด้ผู้ขาเจ็บขอจนเลือดมันบอย่างมีในโต้เลยพี่น้องเอ้เลือดกับเกือบสิบบพอ่อพี่น้องเกือบสิบบุพพ่อตรวจนั่นแหละ เดี๋ยวพี่น้องต้องได้รอทาพ่นวนพี่น้องพ่นวีเคราะห์สิเป็นแน่ใดยเพราะว่าอายเพื่อนว่าต้องได้รอทางก,ก่อนนี่พ่อนออกมาโบมี่ยังพี่น้องเลย คนออกมาบบมีไข่ยุ่งพี่น้องต่อไปผู้ขาจะออาไ,ไปเอาญ้าพี่น้องเลยที่เป็นวางไว้หายดีประวัติเจ็บข้อเนียเดี๋ยวเราไปเบิ่งนน้ากันเลยว่ายาที่เป็นบางราคามันซีเท่าใดพี่น้องนี่มันหลุดน,น้ากันเลยว่าล่าค่า้าพี่น้องเอาถือสมนโนมานี่มันจะซ้ำใดพี่น้องแพงซ้ำใด อยู่สอบปาปาวเขาต้องมีเงินไล่ซำดใดจึงจะสมัถเขาหองมอไดพี่น้องจึงจะสมัถเขาไปหักซาตัวเองไดงาน,นเขามาหลุดน้ากันเลยพี่น้องเลยเดีย๋ยวยาทางอายเพื่อนจะวางไว้ให้เลยนี่เมนบดจาย,ยาได้พี่น้อง ต้องได้รอทาก่อนด้วยนะ้องมาพี่น้องมากมามามาลุ้นนำกนารวาระขามันจีซ่อมไดพี่น้องเลยตัวนัอันตัเลียงน่ะล่ะอันนี้แม่นทางไอ้ผู้หนึ่งเพิ่นกะวางยาไอ้ผู้ขาเลยเด้เพิ่นกะเพิ่มไอ้แพงหนึ่งกันวะใจดีเพิ่มไอ้แพรงหนึง่งจากสองจากแพรงหนึง่งเป็นซองแพงพี่น้องเลย นีให้ยาทางผู้ค้านะพีเน้องอธิบายวิธีกินให้พี่น้องเลยนี่ผู้ค้าขอบใจขอบใจพี่น้องเดี๋ยวผู้ค้ากระทำเพื่อนเลยพี่น้องเพิ่นตอบมาหาพันกีบเนะพี่น้องนี่เห็นบอกพี่น้องหาพันกีบภาซาได้ทุกโลกเพิ่นว่า